ดูดวงรายวันประจำวันที่ ยี่สิบเอ็ด เดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ท่านที่เกิดวันอาทิตย์ด้านดีนะคะ วันนี้การงานของคุณก็จะเยอะด้วยนะคะ เงินก็จะเข้ามานะ เงินก็ยังมีความสะพัดดีอยู่นะคะ แต่ว่าต้องระมัดระวังในเรื่องของการทำงานนะคะ เพราะว่างานเนี่ยก็จะมีความเร่งรีบหน่อยนะคะ ทำอะไรก็อย่าเร่งจนเกินไปนะคะ แล้วก็เดินทางก็เดินทางด้วยความระมัดระวังนะคะ แล้วก็เช็ครถด้วยนะคะ ลมยางเป็นไงบ้างนะคะ ยางอ่อนยางแข็งไปหรือเปล่านะคะ เช็คด้วยนะ แล้วก็ระวังเรื่องการเจ็บตานะ เจ็บตา เจ็บปาก เจ็บมือเจ็บเท้าได้นะคะ ก็ดูแลตัวเองด้วยนะ ส่วนด้านของความรักนะคะ มีอะไรก็ค่อยๆพูดจาเจรจากันนะคะ หรืออาจจะมีความไม่ค่อยไม่ค่อยเข้าใจอะไรกันอยู่บ้างนะคะ เล็กน้อยก็ปรับความเข้าใจกันดูนะคะ แล้วก็คุณก็เป็นคนที่มีโลกส่วนตัวสูงนะ อาจจะหงุดหงิดง่ายไปนิดนึงนะคะ ส่วนในด้านของ คนโสดนะคะ ก็เป็นโสดไปก่อนนะคะ อย่าไปซีเรียสอะไรมันมากนะ ทำงานไปนะคะ ชีวิตคุณก็ดีอยู่แล้วนะคะ ท่านใดที่เกิดวันจันทร์นะคะ คนนี้ดีมากเลยนะคะ การเงินก็ดี การงานก็ดี ความรักก็ดีนะคะ ทุกอย่างแฮปปี้ดีนะ แล้วก็เงินทองก็หาได้ไม่ยากนะคะ ท่านใดที่ทำการค้าก็จะค้าขายดีมากๆเลยนะคะ ด้านความรักก็ยังดีอยู่นะคะ พูดจากันดี คู่รักก็ยังตามอกตามใจอยู่นะคะ ไม่มีปัญหาอะไรนะ ส่วนด้านสุขภาพนะคะ ช่วงนี้ก็อาจจะนอนน้อยไปนิดนึงนะคะ หรือนอนไม่เป็นเวลากินไม่เป็นเวลานั่นเองนะคะ ก็ดูแลสุขภาพร่างกายด้วยนะท่านต่อไปนะคะ ท่านที่เกิดวันอังคารนะคะ วันนี้ก็จะงานเยอะงานหนักงานเหนื่อยหน่อยนะคะ ผู้ใหญ่อาจจะจุกจิกจู้จี้หน้า เอ่อ อาจจะทำให้คุณรู้สึกอึดอัดใจอยู่บ้างนะคะ นะ ก็ค่อยๆทำไปนะ เรื่องงานเรื่องการก็คืองานเก่านั่นแหละ นั่นแหละนะคะ ที่มันสะสมอยู่นะคะ แล้วก็กับผู้ใหญ่เขาก็อาจจะมี ตำหนิบ้างมีชมบ้างนะคะ เป็นธรรมดานะคะ ค่อยๆทำกันไปนะคะ เรื่องงานนะ แล้วก็การเดินทางก็ยังดีอยู่นะคะ ส่วนเรื่องของความรักก็ค่อยๆคุยกันนะคะ อย่าไป หงุดหงิดใส่กันก็แล้วกันเนาะ ส่วนคนที่มีรักเดียวก็ดีไปนะคะ แต่ถ้ามีหลายรักมันก็จะลำบากนิดนึงนะ ส่วนเรื่องสุขภาพนะคะ ก็ต้องดูแลสุขภาพร่างกายนิดนึงนะคะ ในเรื่องของเกี่ยวกับเรื่องกล้ามเนื้อการปวดแข้งปวดขานะ ปวดเมื่อยตามเนื้อตามตัวนะคะ แล้วก็เกี่ยวกับเรื่องเอ่อเสียงนะคะ อาจจะหูเป็นไงบ้างช่วงนี้นะคะ นะ ก็ดูแลสุขภาพร่างกายด้วยนะคะ อาจจะโดนใครบ่นก็เลยหูอื้อไปนิดนึงหรือเปล่านะคะ ช่วงนี้นะคะ ก็ดูแลสุขภาพด้วยนะคะ ต่อไปนะคะ ท่านที่เกิดวันพุธนะคะ วันพุธก็ถือว่าเป็นวันที่ดีนะคะ ท่านที่เกิดวันพุธนะ เรื่องการเงินก็ราบรื่นนะคะ ก็ไปได้นะคะ ท่านใดที่ทำการค้าก็จะค้าขายดีอยู่นะ แล้วก็ท่านใดที่ทำงานประจำนะคะ ก็ยังดีอยู่นะคะ ถึงแม้ว่าจะมีเรื่องจุกจิกอยู่บ้างนะ แต่ว่าโดยภาพรวมเนี่ยดีค่ะนะคะ ส่วนเรื่องของความรักนะคะ ท่านใดที่มีความรักมีครอบครัวอยู่แล้วนะคะ ก็นับว่าเป็นเรื่องที่ดีนะคะ ส่วนคนโสดเนี่ยก็ดูดูกันไปนะคะ ศึกษาดูใจกันนะคะ ทำความเข้าใจกันนะ เที่ยวถามไทยก็จะดีนะคะ ก็ ลองสานมิตรนะคะ นะเขาเรียกว่าสานไมตรีนะคะซึ่งจะทำให้ความรักมีความคืบหน้าต่อไปนะคะส่วนท่านที่เกิดวันพฤหัสนะคะก็เป็นวันที่ดีอีกวันหนึ่งนะคะก็นับว่าเป็นวันที่โชคดีนะคะการงานของคุณการเงินของคุณก็มีความราบรื่นดีนะคะแต่ว่าอาจจะมีรายจ่ายเยอะไปอยู่บ้างนะคะคุณก็เคร่งเครียดหน่อยนะเรื่องงานนะคะเรื่องงานเยอะไปหน่อยนะคะแต่ว่าเรื่องส่วนตัวเนี่ยถ้าเราไปเคร่งเครียดมากก็ไม่ดีนะคะแต่ว่าโดยภาพรวมเนี่ยดีอยู่แล้วนะคะ นะสำหรับคนที่เป็นคนโสดนะคะก็ดูแลตัวเองนะคะเรื่องความรักเนี่ยก็อย่าไปซีเรียสมันมากนะคะค่อยๆดูศึกษาดูใจกันไปนะมันมันอาจจะมีอะไรที่มีการเปลี่ยนแปลงอยู่นะคะ แล้วก็ส่วนท่านใดที่มีความรักมีครอบครัวอยู่แล้วนะคะช่วงนี้ก็ คุยกันดีนะคะเป็นบางครั้งนะคะก็ยังไงก็ค่อยๆคุยกันกันละกันนะอย่าไป จุกจิกกันมากจนเกินไปนะคะเรื่องส่วนตัวบางเรื่องเนี่ยมันอาจจะไม่ตรงใจตรงใจกัน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนาะเราก็ค่อยๆคุยกันไปนะคะ ปรึกษาหารือกันไปนะคะ อาอาจจะกลุ้มใจเป็นห่วงลูกหรือลูกน้องบริวารมากเกินไปก็ได้นะ ต่อไปนะคะท่านที่เกิดวันศุกร์นะคะคนนี้วันศุกร์เนี่ยช่วงนี้อาจารย์มองว่าความรักยังไม่ค่อยราบรื่นสักเท่าไหร่นะคะ คนที่เกิดวันศุกร์น่าจะเหนื่อยหน่อยนะคะ ก็ ยังไงก็ค่อยๆแก้ปัญหากันไปนะคะเรื่องการเงินของคุณก็ยังยังดีอยู่แหละแต่ว่ามันมีภาระหนี้สินหรือมีเรื่องที่คุณต้องรับผิดชอบนั่นเองนะคะก็คือรายจ่ายเยอะนะส่วนเรื่องของความรักก็ค่อยๆคุยกันนะคะค่อยๆคุยกันค่อยๆเจรจากันไปนะอะไรที่ยอมได้ก็ยอมเนาะอย่าไปจับผิดอะไรกันมากมายนะคะเราก็จะได้อยู่กันยืดยาวนะส่วนคนโสดนะคะก็ดูกันไปก่อนนะคะคนที่รักก็เขาอาจจะไม่ได้สนใจคุณนะคะคนที่เรา รักเขาไม่ได้สนใจแต่คนที่เราไม่ได้รักเขาอาจจะสนใจก็ได้นะคะเพราะฉะนั้นเรามันมันก็จะกลับกันนะคะช่วงนี้นะท่านต่อไปนะคะท่านที่เกิด วันเสาร์นะคะท่านที่เกิดวันเสาร์ช่วงนี้ก็แฮปปี้ดีนะคะมีความสุขดีนะคะเงินทองก็ไม่ขาดมือนะคะช่วงนี้นะคะส่วนเรื่องการงานนะก็ก็ดีด้วยนะคะเงินทองก็ไม่ขาดมือการงานก็ผู้ใหญ่ก็เมตตาดีนะคะได้รับการโปรโมทดีนะคะแล้วก็ ส่วนในเรื่องของความรักนะคะความรักก็ดีนะคะความรักก็ยังดีอยู่นะไม่มีปัญหาอะไรนะสำหรับคนที่มีครอบครัวมีคู่รักอยู่แล้วนะคะก็ความรักยังดีอยู่ส่วนคนโสดก็เล็งๆใครไว้นะคะก็ดูดูกันไปนะมีทั้งผู้ใหญ่กว่ามีทั้งเด็กกว่านะคะเราก็ดูกันไปนะคะศึกษาดูใจกันไปได้นะคะส่วนท่านที่เกิดวันพุธกลางคืนนะคะวันนี้ก็เป็นวันที่ดีอีกวันหนึ่งนะคะนะก็เป็นวันที่ดีพอสมควรนะคะ ก็ชีวิตก็มีความราบรื่นนะคะ ทำอะไรก็ราบรื่นดีนะคะส่วนเรื่องของความรักท่านใดที่มีความรักนะคะก็พูดจากันดีอยู่นะวันนี้ให้ความร่วมมือกันดีนะคะส่วนด้านการเงินก็ยังดีนะคะวันนี้นะ นี่คือภาพรวมที่มีโอกาสเกิดขึ้นได้นะคะสำหรับท่านที่เกิดวันต่างๆนะคะทั้ง แปด วันนะประจำวันที่ ยี่สิบเอ็ด เดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด แต่คนเราเนี่ยการดูดวงมันก็จะประกอบด้วย หลายอย่างนะคะไม่ว่าจะเป็นดูจากวันเดือนปีนะคะลายมือนะดูจากชื่อของคุณนะคะรูปร่างลักษณะผิวพรรณด้วยนะคะแล้วก็เวลาเกิดมันก็มีผลนะคะอันนี้ก็เป็นการยกตัวอย่างของท่านที่เกิดวันต่างๆเท่านั้นเองนะคะก็แนวโน้มว่าจะเป็นอยู่ประมาณนี้นะคะส่วนจะมีโอกาสที่จะเป็นไปได้มากน้อยเนี่ยก็อยู่ที่ บุญบาปที่ทำกันมาด้วยนะคะยังไงก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์อาจารย์ไว้ด้วยนะคะเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆออกมานะก็อาจารย์ก็จะมีคลิปสั้นคลิปยาวก็ฝากกดติดตามกันด้วยนะคะวันนี้แค่นี้ก่อนนะคะแล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดไปค่ะสวัสดีค่ะ